บริษัทอยุธยาอลิอันซ์ซีพีประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้จัดแถลงข่าวเรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจของเอเชีย
โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียนะคะหลังจากเกิด
โดยมีหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของกลุ่มอลิอันซ์ศาสตราจารย์ดรไม
financial crisis
Economic development in Thailand itself.
เคิลไฮ ส์ นำเสนอผลการศึกษาครั้ง ใหม่เกี่ยวกับ
I read in the newspaper in The Nation this morning,
สิ่งท้าทายและโอกาสต่างๆของเอเชีย
financial crisis
เป็นผลต่อเนื่องมาจากวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น
is fostered,
โดยระบุ ว่าเศรษฐกิจเอเชียมีแนวโน้มที่จะสามารถฟื้นตัว
which support.
ได้ในครึ่งหลังของ
Here we have the
ปี 2552 นี้ค่ะ
I would like to make here.